ซื้อก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแถวบ้าน ร้านเนี้ยเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคระด้วย ซึ่งปกติก็หากินยากนะ ไม่ค่อยมีใครขายไปกัน พอออกจากซอย45แล้วเดี๋ยวก็เดินมาทางซ้ายนะ เดินมาตรงข้ามมอนะตรงข้ามที่เป็นมอเทคโนบางมด ร้านจะอยู่เยื้องไปหน่อยข้างหน้าตรงข้ามมอ ก็ ช่วงนี้เริ่มรู้สึกว่ารถเยอะนะ เหมือนมอเขาจะเปิดแล้วเนี่ยเรามีรถเข้าไป แล้วมีนักศึกษาบ้างแต่ก็ไม่ 100% นะ อย่าง ผมมีสอนของ พระจอมเกล้าลาดกระบังอ่ะ ก็เป็นออนไลน์นะ แปลว่าเดาว่า บางมดเนี่ยก็ มีออนไลน์ด้วยผสมกับเจอกัน ออฟไลน์ด้วย อันนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่มาเปิด ทำร้านสวยเลยเป็นห้องแอร์ แต่แบบช่วงนี้มันโควิดอะนะ เพราะนั้นเรา ซื้อร้านที่แบบเปิดโล่งดีกว่า ใกล้ถึงละร้านข้างหน้าเนี่ย ที่มีร่มอยู่หน้าร้านนะฮะ โอ้คนเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องสั่ง
น้องเอาเส้นใหญ่เย็นตาโฟกับบะหมี่เย็นตาโฟทานนี่นะค่ะเอาลูกชิ้นพิเศษสองชามเลยนะเดี๋ยวพี่มากินแบงค์จริงๆนะแป๊บเดียว
พิเศษสองชาม
โฟ เย็นตาโฟกับบะหมี่โฟเนาะ
เอาเกาเหลาลูกชิ้นแคะกลับบ้านครับ
ข้าวเหลาหนึ่ง อันนี้เราไม่เป็น ไม่ได้ดอกพุดอ่ะได้ละ
อ่ะถึงร้านละเดี๋ยวเรา นั่งรอเขาทำนะคนเยอะเลย เมื่อกี้เดินมาจะมาซื้อก็เจอเจ๊คนหนึ่งแซงเฉยเลย <laughs> เห็นว่าเรากำลังจะเดินเข้าร้านขอโทษค่ะแล้วก็เดินเข้ามาสั่ง ยังงงเลยถ้าเป็นเด็กๆก็คงจะเรียกเจ๊ว่ามนุษย์ป้าเนาะ แต่ว่าเราเองอ่ะก็เป็นมนุษย์ลุงละ <laughs> เพราะนั้นเราเรียกแค่เจ๊พอโอเคเดี๋ยวเรารอ
แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวแล้วกลับบ้าน
กลัวไง
ได้มาแล้ว เกาเหลา1ถุง ก็ เสร็จภารกิจแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไป แล้วก็ไป ทอดไข่เมื่อกี้ก่อนออกจากบ้านมาส่งของเนี่ย หุงข้าวไว้ละ หุงข้าวในหม้อเล็กไว้ละแล้วก็เดี๋ยวกลับไปทอดไข่แล้วก็กินกับเกาเหลา พอดีเลย โอเคไปแล้วฮะ